การวัดน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและขีด ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักเครื่องมือในการวัดน้ำหนักกันครับ เครื่องชั่งสปริง เครื่องชั่งสปริงประกอบไปด้วย จานรอง เข็มชี้น้ำหนัก ตัวเลขบอกกิโลกรัม และขีด ต่อมาเรามาทำความรู้จักหน่วยการวัดน้ำหนักกันครับ หน่วยการวัดน้ำหนักประกอบไปด้วย กิโลกรัม ขีด กรัม และมิลลิกรัม เรามาทำความรู้จักความสัมพันธ์ของหน่วยการวัดน้ำหนักกันครับ 1 กิโลกรัมเท่ากับ 1,000 กรัม 1 กิโลกรัมเท่ากับ 10 ขีด 1 ขีดเท่ากับ 100 กรัม และ 1 กรัมเท่ากับ 1,000 มิลลิกรัม ต่อมาเรามาดูตัวอย่างการวัดน้ำหนักกันครับ จากภาพจะเห็นได้ว่า แครอทหนัก 1 กิโลกรัมกับ 6 ขีด 1 กิโลกรัมเท่ากับ 1,000 กรัม จาก 1 ขีดเท่ากับ 100 กรัม จะได้ว่า 6 ขีดเท่ากับ 600 กรัม ดังนั้น 1,000 บวก 600 เท่ากับ 1,600 กรัม นั่นคือ 1 กิโลกรัม 6 ขีด เท่ากับ 1,600 กรัม หรือเขียนได้เป็น 1.6 กิโลกรัม